สามารถฟังเพลงได้สูงสุดนานถึง หก ชั่วโมง แล้วก็มากับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีหูฟังนะครับ มาแกะกล่องรีวิวกันนะครับ หูฟังตัวนี้เป็นหูฟังที่น่าซื้อกันเลยทีเดียว นั่นก็คือเจ้า Oppo Enco Buds นะครับ หูฟังตัวนี้ผลิตออกมาจากแบรนด์ของ Oppo นั่นเองนะครับ ในราคาที่ย่อมเยาวมากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะครับ แล้วก็พูดถึงสเปคและความน่าสนใจของเจ้าตัวหูฟังเจ้าตัวนี้นะครับ ว่าความน่าสนใจหรือว่าแรงดึงดูดอะไรที่ทำให้เราจะต้องซื้อหูฟังตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะแกะกล่องนะครับ ก็กรีดซีลออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันว่ามีอะไรแถมมาให้บ้างนะครับ กล่องค่อนข้างจะแข็งแล้วก็แกะยากนิดนึงนะครับ กลัวจะหล่นนะครับ อ่า โอเค แกะออกมาแล้วนะครับ ก็เจอกับกล่องหูฟัง Oppo Enco Buds นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีหูฟังอยู่ด้านในนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในกล่องกันว่าเขาแถมอะไรมาให้บ้างนะครับ จะมีหัวชาร์จแถมมาหรือเปล่า อ่ะ โอเค ยังไม่เจอ ที่เจอคือจุกหูฟังซิลิโคน สาม ไซส์ ขนาดไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ตามขนาดของหู ไม่มีอะไรเลย แม้กระทั่งสายชาร์จ แต่พอร์ตเนี่ยเป็นพอร์ตชาร์จ Type C นะครับ แต่ว่าสายชาร์จ Type C to Type A อะไรแบบเนี้ย คือสายชาร์จก็ไม่ได้แถมงั้นเหรอ คือหูไอตัวหัวชาร์จเนี่ยยังพอเข้าใจได้นะ คือตัวเนี้ยความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่สิบ แอมป์ต่อข้างนะครับ กล่องชาร์จเนี่ยมัน สี่ร้อย มิลลิแอมป์ ก็ลองเอา สอง ข้างหารกับ สี่ร้อย แล้วกัน มันก็จะประมาณ สาม รอบครึ่งนะครับ ชาร์จเพียง สิบห้า นาทีนะครับ ก็สามารถใช้ฟังเพลงได้ยาวนานถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลย ย้ำนะครับ ชาร์จแค่ สิบห้า นาทีนะครับ สนทนาได้ สี่ ชั่วโมงต่อรอบชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเชื่อมต่อกันนะครับ ก็เปิด Setting ผมใช้ iPhone เนาะ อันเนี้ยพอเปิดบลูทูธของ iPhone ขึ้นมา มันก็จะเจอสัญญาณของ Oppo Enco Buds เลย ถ้าใครไม่เจอก็เปิดฝากล่องนิดนึงนะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นจริงๆ ลองเช็คนิดนึงนะครับว่าแบตเตอรี่ของมันเนี่ยชาร์จมาหรือเปล่านะครับ อย่างเจ้าตัวเนี้ยมันมีแบตเตอรี่อ่อนๆอยู่หน่อยนึงนะครับ มันก็เลยเปิดขึ้นมาแล้วเชื่อมแล้วก็ซิงค์สัญญาณได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปจับแบบซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยให้วุ่นวายนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะ pairing กันระหว่างตัว L กับ R นะครับ คือซ้ายกับขวานั่นเอง มันเป็นออโต้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องจับคู่ จะเอาข้างไหนขึ้นมาใช้งานก็ได้นะครับ น้ำหนักของมันเนี่ยข้างละ สี่ กรัม ก็สองข้างก็ แปด กรัม ถือว่าไม่หนักเลยเบาๆนะครับ แต่ว่า อ่า ใครที่กลัวหลุดไม่ต้องกลัวนะครับ ใส่กระชับแน่นอน ไมค์อยู่ด้านนอกของหูฟังไม่ได้อยู่ตรงด้านในนะครับ เห็นไหมครับ ไมค์มันจะอยู่สองข้างของหูฟังเจ้าตัวนี้เลย ส่วนด้านในจะเป็นแถบชาร์จไฟ แถบชาร์จไฟฟ้าครับ เห็นไหมครับว่ามันร่วงง่ายมาก เพราะว่ามันเล็กนิดไปนิดนึงอะครับ วิธีการควบคุมก็คือแตะด้านข้างหูฟังนะครับสำหรับการ Play Pause นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมจะมาบอกแล้วกันนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้รองรับบลูทูธ ห้าจุดสอง หรือว่าต่ำกว่า เอ๊ะ ปกติมันต้อง สี่จุดศูนย์ หรือสูงกว่าใช้ได้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็แปลกๆนิดนึงเนาะ แต่ว่าบลูทูธเวอร์ชันต่ำกว่าใช้ได้อาจจะไม่เสถียรเท่านั้นเองนะครับ ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ระยะการเชื่อมต่อของเขาไกลถึง สิบ เมตรเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องหยิบมือถือมาใกล้ๆนะครับ สามารถฟังเพลงได้สูงสุดนานถึง หก ชั่วโมง แล้วก็มากับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับ แต่ว่าตัวกล่องเนี่ยไม่ได้กันน้ำ และตัวนี้ใส่ driver ใส่ตัวแก้ไขปัญหาสัญญาณรบกวนมาด้วยพวก Model Based Noise Cancelling นะครับ สำหรับช่วยตัดเสียงรบกวนนั่นเอง โดยที่เราไม่ต้องไปกังวลใจว่าเสียงจะเข้ามาทำให้เราเสียอรรถรสในการฟัง Dynamic Driver อยู่ที่ขนาด แปด มิลลิเมตรนะครับ มีโหมดเล่นเกมมาด้วยความหน่วงต่ำนะครับ แค่ แปดสิบ เอ็ม เอส เท่านั้นเอง สำหรับไฟแสดงสถานะจะมีทั้งหมด สาม สีนั่นก็คือสีแดงระดับต่ำ สีเหลืองระดับกลาง สีเขียวนั่นหมายถึงว่าแบตเตอรี่เต็มนั่นเองนะครับ ก็ดูกันง่ายๆ ราคาของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเราไปสั่งซื้อในออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย ก็พอหาได้นะครับ และสำหรับการใช้งานนะครับ แตะหนึ่งครั้งเพื่อหยุดเพลงชั่วคราว แตะสองครั้งเพื่อสลับเพลง แตะสามครั้งติดต่อกันเพื่อเปิดเกมโหมดนะครับ และแตะค้างไว้เพื่อปรับระดับเสียงนั่นเองนะครับ และความเห็นของผมสรุปสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เบสเนี่ยนุ่มมากนะครับ มาเป็นลูกๆเลย แต่ไม่ได้ถึงขั้นกับว่าตึบๆอะไรขนาดนั้นนะ แต่ถามว่าในเรทราคาเนี่ยเขาทำได้ดีเลยนะครับ เสียงรบกวนเนี่ยแทบไม่ได้เข้ามาแทรกเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าจะใช้ให้มันเต็มประสิทธิภาพเนี่ยต้องใช้กับมือถือ Oppo หรือว่ามือถือฝั่ง Android นะครับ ส่วนสัญญาณคุยเนี่ยถือว่าสอบผ่านเลยนะครับ สิบ เนี่ยผมให้ประมาณ แปด คะแนนแล้วกัน ส่วนเสียงเพลงเนี่ยผมให้ เก้า เต็ม สิบ เลยนะครับ ถือว่าเสียงเพราะเสียงนุ่มแล้วอยากจะฟังเพลงนั้นหรือเพลงอื่นๆต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรมีปัญหาอะไรสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับ คุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ